ครับสวัสดีครับวันนี้มาทำบุญที่วัดบ้านเด่นนะครับหรือวัดเด่นสหลีศรีเมืองแกน มาเจอกับต้น โพเงินนะครับ ตั้งเรียงกันสูงใหญ่และก็สวยงามมากครับ เป็นแบงค์20นะครับ อยู่ในเรือประมาณเรือรูปเรือสุพรรณหงส์นะครับ แล้วก็ลำเรือนะครับ ต้องถอยออกมาไกลครับถึงจะเข้าหมดนะครับเข้ากล้องหมด เดี๋ยวไปดูกันข้างในครับ มีอยู่1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้น6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต้นนะครับ จำนวน20ต้น ครับศรัทธาเขาเยอะมากนะครับวัดนี้ วัดของท่านครูบาเทืองนะครับ นี่ครับ ทำได้ อลังการมากครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับว่าเป็นเงินจริงหรือเปล่านะครับ เป็นแบงค์ละ20ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ สุดลำนะขึ้นไปประมาณ 6-7 เมตรนู่นเลยครับ ทุกต้นเลยนะครับ ถือว่าศรัทธาแกเยอะมากนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็น โพนะครับใบโพนะครับเป็นรูปเงินรูปใบโพ ครับแบงค์ละ20ทั้งนั้นครับ ดูไปนะครับเนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยครับ ก็มีศรัทธารับไปนะครับศรัทธารับ รอบเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือลานโพเงินก็แล้วกันครับ นี่ครับ